ขี้เถ้าถ่านมีประโยชน์อย่างไร สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับประโยชน์ของขี้เถ้าถ่านนะครับว่าประโยชน์มีอย่างไรนะครับที่ใช้กับพืชและการเพาะปลูกในพืชผลการผลิตที่เราปลูกอยู่ณตอนนี้นะครับก็ประโยชน์ของขี้เถ้าถ่านนะครับมีอยู่สี่ข้อหลักๆดังต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับจะช่วยปรับปรุงคุณภาพดินนะครับจากดินที่เป็นกรดนะครับเมื่อเราใช้ขี้เถ้าถ่านนะครับกับพืชหรือว่าดินก่อนเพาะปลูกนะครับให้เราไถพรวนนะครับเพราะว่าขี้เถ้าถ่านนะครับจะไปปรับค่า พี เอช ของดินนะครับให้เป็นกลางมากขึ้นนั่นเองนะครับจากดินที่เป็นกรดเพาะปลูกอะไรพืชก็ไม่โตต้นแคะแก่นนะครับต่อมานะครับข้อที่สองนะครับจะช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคพืชนะครับเพราะว่าซิลิก้าในขี้เถ้าถ่านนะครับจะช่วยเสริมสร้างผนังเซลล์นะครับให้กับต้นพืชที่เราปลูกนั้นแข็งแรงนะครับจะช่วยต้านทานโรคและแมลงนะครับที่เข้ามาทำลายต้นพืชได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับข้อที่สามนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการไล่แมลงนะครับศัตรูพืชนะครับที่จะเข้ามาทำลายนะครับเพราะว่าขี้เถ้าถ่านนะครับที่ผ่านกระบวนการเผามาแล้วนะครับขี้เถ้าจะมีความเป็นด่างสูงนะครับซึ่งขี้เถ้าจะมีคุณสมบัตินะครับทำให้แมลงบางชนิดไม่ชอบนั่นเองนะครับและก็ทำให้แมลงศัตรูพืชไม่เข้ามาทำลายต้นพืชที่เราปลูกไว้อยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับก็อย่างเช่นเพี้ยเป็นต้นนะครับก็ประโยชน์ของขี้เถ้าถ่านนะครับก็ต่อมานะครับข้อที่สี่นะครับก็จะเป็นข้อสุดท้ายนะครับก็ตัวนี้นะครับจะช่วยบำรุงพืชนะครับสำหรับข้อที่สี่นะครับข้อนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับเพราะว่าขี้เถ้าถ่านนะครับที่ผ่านกระบวนการเผาถ่านมาเป็นขี้เถ้าแบบผงแล้วนั้นนะครับก็จะมีธาตุอาหารที่พืชต้องการเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือโพแทสเซียมและซิลิก้านะครับเพราะว่าโพแทสเซียมและซิลิก้านั้นจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชนะครับทำให้พืชและลำต้นแข็งแรงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่พืชติดผลติดดอกนะครับก็ที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี้นะครับก็เป็นประโยชน์นะครับสี่ข้อหลักๆของขี้เถ้าถ่านนะครับก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับขี้เถ้าถ่านที่เราใช้ดังไฟหรือว่าใช้ทำกับข้าวในทุกๆวันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ